เผยทรงผมพิ้งกี้ตัดผมตามระเบียบราชทัณฑ์น้ำตาไหลผู้จัดการเพื่อนฝูง เยี่ยม สืบเนื่องจากกรณีพนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษ 4 ยื่นฟ้องนายกิติเชษฐ์หรือสรายุทธชัยเดชอายุ 41 ปีจำเลยที่ 1 นาฬิกา ส สาวิกาชัยเดชหรือพิงกี้อายุ 36 ปีนักแสดงนางแบบชื่อดังจำเลยที่ 2 นางสริญญาชัยเดชอายุ 63 ปีมารดาของพิงกี้กับพวกรวม 19 คนเป็นจำเลยฐานกระความผิดโดยทุจริตหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกง จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียหายกว่า 9,824 คนและมีการกู้ยืมเงินรวมกันมีความเสียหายรวมกว่า 2,489 ล้านบาทและศาลไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวชั่วคราวเนื่องจากอัตราโทษสูงทำให้จำเลยทั้ง 19 คนต้องเข้าเรือนจำทันทีรวมถึงยังปรากฏกระแสความสงสัยของสังคมว่าทำไมพิงกี้และแม่จึงไม่ถูกตัดผมตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เหมือนกับผู้ต้องขังหญิงรายอื่นๆตามที่ได้มีการเสนอข่าวไปอย่างต่อเนื่องแล้วนั้น ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ 29 สค นายอายุสินธพันธ์เปิดเผยถึงประเด็นการตัดผมของนักแสดงสาวพิงกี้และมารดาว่าปัจจุบันทั้งคู่เป็นผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีซึ่งตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ท่านรัฐมนตรีได้ให้ทบทวนใหม่และได้ประกาศใช้ไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาโดยจะแยกระหว่างผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีและนักโทษเด็ดขาดแล้วสำหรับผู้ต้องขัดงอหญิงที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีก็สามารถตัดผมสั้นได้แต่ไม่สั้นมากและต้องรวบผมให้เรียบร้อยแต่ต้องดูว่าหลังจากที่พิงกี้และแม่อยู่ในห้องกันชนครบ 7 วันแล้วจะมีการเริ่มตัดผมเมื่อไหร่ ซึ่งก็เป็นไปเพื่อการรักษาความสะอาดสุขอนามัยของพวกเขาเองด้วยนอกจากนี้การเยี่ยมญาติและพบปะทนายความเป็นไปตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่ทนายความสามารถเยี่ยมได้โดยที่ผ่านมาได้รับรายงานว่ามีผู้จัดการของพิงกี้เพื่อนฝูงมาเยี่ยมซึ่งพิงกี้ก็ได้รับกำลังใจตรงส่วนนั้นรวมทั้งเพื่อนผู้ต้องขังหญิงข้างในที่รู้จักก็ได้ให้กำลังใจเช่นเดียวกันทำให้พิงกี้มีน้ำตาไหลบ้างอเพราะรู้สึกตื้นตันทั้งนี้ตนยังได้รับรายงานว่าพิงกี้ไม่มีความเครียดและส่วนใหญ่จะใช้เวลาคุยกับแม่และทำกิจกรรมของทางเรือนจำรับชมสารคดีฝึกโยคะ เป็นต้น จากนั้นในวันที่ 30 สค นี้หากผลตรวจ ATK เป็นลบทั้งพิงกี้แม่และผู้ต้องขัดงอหญิงอีก 3 รายที่เข้ามาในเรือนจำพร้อมกันจากคดีแชร์ลูกโซ่ดังกล่าวก็จะถูกย้ายไปอยู่ร่วมกับผู้ต้องขังหญิงรายอื่นๆตามขั้นตอนต่อไป ขอบคุณ เดลินิวส์